โรงเรียนบ้านโคกพระ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลหนองพวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน 4 หมู่บ้านคือ บ้านโคกพระหมู่ที่ 4 บ้านโคกพระหมู่ที่ 9 บ้านน้อยหมู่ที่ 13 และบ้านโนนทอง ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้น 107 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการชินกรเกษสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพระ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 กำหนดให้มีระบบประกันคุณภาพภายใน และระบบประกันคุณภาพภายนอก โดยหน่วยงานต้นสังกัด และสถานศึกษาจะต้องจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อพร้อมรับการประกันคุณภาพภายนอก ดังนั้นก็หมายถึงว่า การบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมตามปกติของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการทางการศึกษา ว่าการดำเนินการจัดการศึกษาของสถานศึกษามีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพ หรือมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด เพื่อสร้างความมั่นใจว่าสถานศึกษาหรือโรงเรียนบ้านโคกพระได้จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐาน ผู้สำเร็จการศึกษาคือนักเรียน มีความรู้ ความสามารถ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่กำหนด และสังคมต้องการ โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษา และจัดกิจกรรม โครงการของโรงเรียน ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับชั้น โรงเรียนมีการวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาของชาติ พุทธศักราช 2561 และประเด็นพิจารณาของกระทรวงศึกษาธิการอย่างครบถ้วน มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จของทุกมาตรฐาน และกำหนดค่าเป้าหมายในประเด็นการพิจารณาเช่น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นการอ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณเป็น ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเหมาะสมตามวัย การจัดกิจกรรมได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาได้รับทราบ โดยวิธีการที่หลากหลายเช่น สื่อโซเชียลมีเดีย Facebook กลุ่มไลน์ และเว็บไซต์ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย ให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน และทันสมัย ทั้งจากแหล่งข้อมูลเอกสาร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกฝ่าย กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนการศึกษาชาติ และความต้องการของชุมชน ซึ่งมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนมีแผนการใช้งบประมาณ บุคลากร วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือ และเวลาอย่างประหยัดและคุ้มค่า ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของทุกโครงการ และกิจกรรมทุกกิจกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการเสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และรับรู้ร่วมกันอย่างกว้างขวาง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และแจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ มีการกำหนดปฏิทิน และแผนกำกับติดตามการดำเนินงานของแผนปฏิบัติการประจำปี มีการระบุผู้รับผิดชอบ และผู้กำกับติดตามการดำเนินงานชัดเจนครบถ้วนในทุกโครงการ กิจกรรม โดยผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วม เสนอแผนปฏิบัติการประจำปีต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ และรับรู้กันอย่างกว้างขวางอย่างมีระบบ และแจ้งให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา มีการนำแผนปฏิบัติการประจำปีตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วน ผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่ได้กำหนดไว้ตามแผนโครงการ และกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างประหยัดคุ้มค่า และผู้เกี่ยวข้องพึงพอใจการดำเนินงาน เช่น โครงการส่งเสริมพัฒนาการและคุณภาพเด็กปฐมวัย โครงการส่งเสริมพัฒนาการอ่านเขียน คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และสร้างนวัตกรรม โครงการยกระดับคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมทักษะวิชาการ โครงการเสริมสร้างศักยภาพครูสู่มืออาชีพ เป็นต้น องค์ประกอบที่ 4 การจัดให้มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการกำหนดผู้รับผิดชอบตามคำสั่งรับผิดชอบหน้าที่งานภายในโรงเรียน ในการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา และมีการสร้างความเข้าใจในการประเมิน ตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา มอบหมายงานตามความรู้ ความสามารถ มีการประชุมวางแผนกำหนดภารกิจ ปฏิทินการติดตามตรวจสอบ และมีการประสานงานอย่างเป็นระบบเช่น การประชุมคณะครู และประชุมการเรียนรู้ PLC องค์ประกอบที่ 5 การติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนมีการติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยเครื่องมือและรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การนิเทศภายใน การประเมินความพึงพอใจหลังการจัดโครงการ กิจกรรม และนำผลการติดตามตรวจสอบ ไปใช้วางแผนการดำเนินงาน ปรับปรุง พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา องค์ประกอบที่ 6 การจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานกำกับดูแลสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี โรงเรียนจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง ที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลสำเร็จของมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการประเมินและร่วมตัดสินใจจากที่ประชุมคณะครู กรรมการสถานศึกษา และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ขอขอบคุณคณะกรรมการการนิเทศติดตามและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ขอขอบพระคุณค่ะ